ก็จับกูโคตรโคตรเลยป่ะ เฮ้ยเมื่อกี้นี่มันหนีบเข้าไปใช่ไหมพอมันหนีบเข้าไปปั๊บแล้วมันก็ปล่อยเฮ้ยจริง จริงนะ ดูดิเดี๋ยว ถึง10ยังถึง10 นาทียัง เดี๋ยวรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วทุกคน ดูกองเชียร์ดิเห็นไหมเห็นกองเชียร์ปะโหยกองเชียร์เพียบเลยว่ะ ไม่ได้วันนี้ก็เอาเฮ้ย300กู ทางในแล้วตัวแหละ ไปเพื่อน ไปเว้ยโอ้โหเต็มตัว เป็นไงอะเฮ้ยดูดิ johnny x ต้องได้นะ ต้องได้นะ ได้ไหมคิดว่าได้ไหม เนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
เธอก็ได้อย่าเราให้เธอเลย เราเล่นมาได้อยู่แล้วแหละ
ได้ค่ะ <laughs> ถ้าได้พี่ให้หนูนะ
ถ้าได้ให้หนูนะพี่
เล่นมาตั้งนานแล้วไม่เคยได้เลย เฮ้ยได้บอกแล้ว หนีบมิดเลยนะ บอกแล้วหนีบมิดเลยไอ้เปลี่ยน เรามาตู้นี้มากนะทุกคน ได้แน่นอนตู้เนี้ย ถ้าได้นี่เกมเฮเลยนะ หมดไปแล้ว100 กว่าบาททุกคน เฮ้ยได้อันเนี้ยได้ เล็งดีๆปึ๊บโอ้โหตรงเป๊ะปากดูเป็นไงมิดเลยเห็นไหมล่ะเฮ้ย โอ้โห อันนี้คิดกะ ได้ชัวร์ทุกคน60 บาทกูไปแล้ว อันเนี้ยได้ เฮ้ยได้เว้ย ดูตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะลองหัวเนี่ยโดนหัวด้วยเป็นไง เงียบกริบ <laughs> ไปต่อไปต่อ ตรงนี้นะทุกคนตรงนี้เคยเล่นแล้ว ตรงนี้เคยเล่นแล้วเว้ยไป เราต้องลองอันเล็กดูอันเล็กก็ได้แน่นอน เฮ้ยอันเนี้ยได้ เฮ้ยอันเนี้ยได้ผมว่านะ มีสิทธิ์ได้อะ มีสิทธิ์ได้นะอันเนี้ย เฮ้ยสิทธิ์สูง เฮ้ยมีสิทธิ์ได้ว่ะอันเนี้ย ไม่แน่ว่ะเฮ้ยเอาเว้ย เอาเว้ยสิทธิ์มา สิทธิ์นี้ต้องถอย ไม่ถอยครับ เฮ้ย เฮ้ยได้ปะ เฮ้ย ได้นะได้นะ เฮ้ยได้นะ เฮ้ย เอาแค่ตัวเดียวก็พอแล้วหนีพี่อะไรสองตัวเลย เฮ้ยไป อย่าไปยอมพ่อหนุ่ม
เฮ้ย
มีป่ะมีป่ะ
ไม่มีอะไรสัก
ไม่มีไรสัตว์เฮ้ยได้ตรงเนี้ย เฮ้ยทำได้ไงวะ
มันจะร่วงอยู่แล้ว
นี่เก่งว่ะเฮ้ยเอ้ย
มันไม่ที่ไม่ไปแล้วเพราะว่ามันอย่างนี้แล้วมันก็ปล่อยไอ้เหี้ย
อ๋อ100 บาทนะทุกคน มันต้องเสี่ยงไว้ชีวิต พี่100พี่100 บาทนะทุกคน100 บาทว่ะ เฮ้ย มันต้องเสี่ยงใช่ปะ คนมันจะมายืนเทพอยู่แล้วมันต้องเสี่ยงอยู่แล้ว เอาเว้ยเฮ้ยเอาเว้ย นี่นะ นี่นะ เราจะเอาอันนี้นะ เอาอันนี้นะ ได้นะ เฮ้ยได้ปาก ไปแล้ว เฮ้ยมันติดว่ะ เฮ้ยมันติดอ่ะ ได้ปะ ได้เว้ย ปากโอ้โหเป็นไงละโคตรแม่นดูดูเฮ้ยขึ้นด้วยเป็นไง
เฮ้ยได้เว้ย
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ดิ เอาเรียงดี
เออ100 บาทเฮ้ยถ่ายดิถ่ายดิ
กูถ่าย
เฮ้ยทุกคนดูนะ100 บาทอ่ะ100 บาทอ่ะ100 บาทอ่ะ เป๊ะตัวเดิมเว้ย อย่างเฟี้ยว ไอ้บอก วิดเว้ยวิดเว้ยทุกคนวิดนะ แม่ง
เอาให้มันโดนกลางตัวดิ
เออเอาให้แม่นเลยป่ะเอาให้โดนกลางตัวได้ป่ะ
เฮ้ยเออ อีกหน่อย
เฮ้ยอันนี้ว่ะ เออนี่ เล็งเล็งเล็งดูดูดูดีดีดูดีดีปัก เฮ้ยเป็นไงอ่ะโอ้โห หลับตาลุ้น <laughs> ไม่ได้ว่ะเฮ้ย100ทางนี้ว่ะเปลี่ยนทางบ้างนะ คือเราต้องเปลี่ยนติดบ้างนะ ปัก ไปแล้วทุกคนไปแล้ว ปักเฮ้ยได้
ทุบด้วยทุบเขาบอกให้ทุบด้วยไหม จะเห็นในนั้นมันก็ทุบเงี้ย เงี้ย
เฮ้ยลองอันนี้ อันนี้คือแบบจะได้อยู่แล้วนะ เฮ้ยดูดิส่องดิมึงดูหน้าดิเออส่องอ่ะเฮ้ยเป็นตากล้องไม่ดีเลยว่ะ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่วะ <laughs> ตอนนี้เหลือเท่าไหร่วะ
ของนี่เหรียญ
เหลือ50เหลือ50
ขอเหรียญ
เฮ้ยส่องหน้าดิส่องหน้าดิเอออย่าให้ไม่กลัวหรอก เฮ้ยยังไงวะ
เอาไงดีวะ
อันนี้อ่ะ อันนี้น่ะ กี่นาทีแล้วน่ะ
6 นาทีแล้ว
6 นาทีได้อะ6 นาทีแล้วเหรอ เหี้ย6 นาทีอยู่เลยอะทุกคน จะถึง10 นาทีวะเนี่ย100อันนี้อะ นี่แม่ง อันไหนดีวะ เฮ้ยอันนี้ว่ะเจอละได้อันเนี้ย บอกก่อนนะไอ้เหี้ยที่ใส่อยู่ไหนอะ มาทุกคนมาดูนะ ปึ๊บ โอ้ย หมานะผมน้องหมานะผมน้องหมานะคนผมน้องหมานะ ดูป้าเป็นไงเราเฮ้ยเป็นไงเราเฮ้ยกระปังกระเพงกระปังเฮ้ยเนี่ย เกือบได้ โอ้โห กูข้องใจว่ะกูข้องใจตรงเนี้ยมา ข้องใจตรงเนี้ยเฮ้ยกี่อันละ กี่นาทีละดูที่กี่นาทีละ7 นาที ข้องใจว่ะ ข้องใจว่ะเฮ้ยนาทีละ เฮ้ยเห็นหน้าเปล่าเห็นหน้าเปล่า เอาเว้ย ป้า เฮ้ยเป็นไงอ่ะเฮ้ย เฮ้ยนี่ เฮ้ยแม่งล่มว่ะ ทุกคนผมว่าล่มจมมาให้อย่างเงี้ย อันนี้ปะ เฮ้ยมันต้องเสี่ยงว่ะทุกคนมันต้องเสี่ยงว่ะ กี่นาทีแล้ววะ8 นาทีเลยเหลืออีก2 เหรียญ8 นาที ไปแล้วไปแล้ว10 บาท เล็งแม่นแม่นแม่บอกไว้แล้วก็กดไป เฮ้ยนี่เต็มหัวเลยเว้ยเฮ้ยนี่ขึ้นมาเว้ยเฮ้ย โอ้โหใกล้แค่เอื้อม แค่เอื้อมไม่ถึง9 นาทียังไม่9 นาทีอีกเหรอ
กล้าแล้วกล้าแล้ว
9 นาทีแล้วทุกคน เหลืออีก2 เหรียญนะ เฮ้ยมาตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ได้ ได้ทุกคนดูนะได้ได้ได้ แม่หลับตา เล็งดีๆเล็งดีๆแล้วก็พ่วงเข้าไปครับเฮ้ย เป็นไงอะเฮ้ยเต็มหัว เป็นไงอะเฮ้ย กลัวแม่งยิ้มยังไงก็ไม่ได้สัตว์จริงๆนอกจากฟุกโคตรๆเลยป่ะ เฮ้ยเมื่อกี้นี่มันหนีบเข้าไปใช่ไหมพอมันหนีบเข้าไปปั๊บแล้วมันก็แบบปล่อยเฮ้ยจริง จริงนะ ดูดิเดี๋ยว ถึง10ยังถึง10 นาทียัง เดี๋ยวรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วทุกคน ดูกองเชียร์ดิเห็นไหมเห็นกองเชียร์ปะโหเฮียกองเชียร์เพียบเลยว่ะ ไม่ได้วันนี้ก็เอาเฮ้ย300กู ทำได้แล้วตัวแหละ ไปเพื่อน ไปเว้ยโอ้โหเต็มตัว เป็นไงอะเฮ้ยดูดิเฮ้ย บอกแล้วบอกฟังอย่าไปเล่นเลย100 เดียวเนี่ย วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายครับทุกคน